กลับมาแล้วกับรายการที่ทุกคนรอคอย ซอฟท่องโลกซีรีส์ใหม่ จัดเต็ม ยิ่งใหญ่ บินไกลข้ามโลกไปถึงทวีปยุโรป กลับมาแล้วกับการเดินทางครั้งใหม่ แต่
ผลวีซ่ายังไม่ผ่านเลย
ทริปนี้กลายเป็นฝันร้ายของคนรักการเดินทาง
ไม่อยากไปแล้วอ่ะแม่ง คือแบบไม่รู้จะพูดไงเลย
เมื่อทุกอย่างที่ plan มาเป็นปี
สุดความสามารถแล้ว
ตามมาให้ได้นะ
ตามมาให้ได้
ไม่มีอะไรเป็นดั่งใจเลยสักอย่าง
ตามมาให้ได้นะ
ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้เหนื่อยมากโอ้โหความ challenge เมื่อมาถึง
ฝนหิมะตกทั้งวันเลยค่ะ
โอ้โห วันที่อากาศไม่เป็นใจทำให้ทุกอย่างแถวนี้ปิดเกือบหมดเลยทุกคน
ปิด
แล้วทำไมวันนี้ปิดล่ะ คือเราหลงทางได้เลยนะ คือถ้าเน็ตไม่ขึ้นนี่ก็คือหลงทางได้เลยอะ
เหมือนกับฝันร้าย ที่อยากให้เป็นแค่ฝัน เตรียมตัวพบกับการเดินทางครั้งใหม่ กับ footage ลับที่รอมากกว่าครึ่งปี เมื่อคนกลัวความสูงเข้าสมองต้องมาอยู่ในที่ที่ได้ชื่อว่า สูงที่สุดในยุโรป ยินดีต้อนรับสู่สวิตเซอร์แลนด์ ดินแดนที่สุดแห่งความสูง เสียว
ใครกล้าไปหรอเราไม่กล้า
อุ้ยลื่นด้วยนะ
เกิดใจเราไม่ไหวเนี่ย
แซ่บ
ฟองดูแบบ original ครั้งแรกในชีวิต
โอ้ อือหือ
และ สวยโคตรโคตรนี่มันสวรรค์ของนักเดินทางที่เหมือนหลุดมาจาก Pinterest เที่ยวกันเต็มอิ่ม ครบรสทั้ง 5 ตอน พบกับหมู่บ้านกลางหุบเขา หรือนี่คือเบื้องหลังของ Fantastic Beasts
มาถึงแล้วกรินเดลวอลสวยมาก
ท้าความสูงกว่า 2,000 เมตร เสียวจนขาสั่น ใครไหวไปก่อนเลย
ไม่เอา
พาไปพิชิต Top of Europe จุดที่สูงที่สุด
นี่ไงอยู่ตรงนี้จุงฟลอได้มาแล้ว
พร้อมสำรวจถ้ำน้ำแข็งแหล่งมรดกโลก
มันน่ากลัวเหมือนกันนะ
ปราสาทของจริง ต้นแบบของปราสาทริมทะเลในแอนิเมชันชื่อดัง หมู่บ้านลับที่มหาเศรษฐีหลายคน แม้แต่นักแสดงตลกอันดับหนึ่งของโลกก็มาเกษียณอายุกันที่นี่
นี่ไง
เตรียมตัวพบกับบทพิสูจน์นักเดินทางบทใหม่
ดีจัง อยากให้ชัก อยู่ตรงนี้ด้วยจัง
ที่อยู่ไกล กันคนละซีกโลก ทริปจะล่มไม่ล่ม สิงหาคมนี้รู้กัน เตรียมตัวให้พร้อม แล้วออกเดินทางไปพร้อมกันในซอฟท่องโลกสวิตเซอร์แลนด์ซีรีส์ทุกวันเสาร์ 6:30 นทางช่องซอฟปอม เริ่ม 5 สิงหาคมนี้ แล้วเจอกันนะคะ